สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโทเทลนะครับ เบอร์ W40 0.8 นะครับ ฝารุ่นใหม่นะครับ เปิดได้เลยครับฉีกออกได้เลยนะครับอ่ะเตรียมตัวพี่ตีเลยนะครับ ดึงเลยพี่ตีดึงเลยครับ นั่นแหละ มาถึงบ้านเลยนะครับเอานะครับ เรามาดูกันใกล้ๆเลย อันนี้ใช้พี่ตีใช้ได้กี่วันครับอันนี้
20 วัน
20 วันเลยนะครับ เปลี่ยน 120นะครับ ครั้งละ120คุณประหยัดเงินไป5 วันคุณคิดเอาแล้วกันเงินเหลืออีก5 วันอ่ะคุณวิ่งได้เท่าไหร่ลองคิดเอา นะครับ นี่มาเองเลยนะครับ ไม่มีจัดฉากครับผมไม่เคยจัดฉากนะครับ ในรถวิ่งวินนะครับ ใช้งานจริงนะฮะ สนใจติดต่อได้ที่หมายเลข 0894564560 ขอบคุณครับ